ตาตามมาแล้ว
แต่ว่า
อ่าตาตามมาแล้วอ่ะ ไหน Kate เขียนอะไรลูกหืม
เค
เขียนอะไรนะคะ K เหรอคะ อ๋อ ใช่ใช่ตัว K พอดีเลย ตัว K พอดีเลย Kate กำลังเขียนตัว K พอดีเลยค่ะแม่ shark ค่ะ อืม ไหนตัว S อยู่ไหนลูก Kate เขียนตัว S บ้างสิคะ เขียนตัว S บ้างสิคะ ฮะ เอ้ยไม่ใช่ นี่ตัวอะไรลูก นี่ตัวอะไร ฮะ นี่ตัวอะไร มานี่ตัวอะไร ฮะ นี่มันตัว K นะคะ ฮะ ตัว K ค่ะ ไหนเขียนตัวตัว C cat แมวสิลูก ไหน C cat อยู่ไหนลูก ฮะ C cat อยู่ไหน ไหน อยู่ไหนลูก หืม C cat แมวอยู่ไหนคะ อ๋อ นั่นตัวอะไรลูก หืม นั่นตัวอะไร ฮะ ตัวอะไรนะ ตัวแมวอะไรลูก อ๋อ C cat แมวเหรอลูก อืม C cat แมวเหรอลูก อืม โอ้ ตัว K เหรอคะลูก อืม เอา K K เอาตัว S นะลูก ตัว S อยู่ไหนคะ ตัว ไม่ใช่ค่ะ ไม่หมา เอาตัวไม่ใช่หมานะคะ อืม ไหน D duck อยู่ไหนลูก D duck อยู่ไหนคะ เอา duck อ๋อค่ะ ค่ะ D duck อยู่นี่นะคะ อืม อืม ไหน octopus อยู่ไหนลูกมีไหมคะ octopus มีไหมคะ octopus อยู่ไหนคะ โอ้ใช่แล้วค่ะ เก่งมากค่ะ เอ่อ อันไหนอีกดีนะ shark ลูก shark อยู่ไหนคะ shark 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 อยู่ไหนคะ มีไหม ไม่ใช่ค่ะ นั่นอะไรลูก นั่นอะไร ตาเหรอ อืมเอาว่าตาเหรอ ไหนลูกหน้าอื่นบ้างไหมลูก ลองเปิดหน้าอื่นสิ ลองเปิดหน้าอื่นสิ เปิดหน้าอื่นมีไหม อืม ลองเปิดหน้าอื่นมีไหมคะ อ่ะเปิดไม่ได้เหรอลูก หืม ไหน cat แมวอยู่ไหนลูก cat แมวอยู่ไหนคะ
เงี้ยว
อ๋อแมวอืม แมวไหน C อยู่ไหนลูก C cat แมวอยู่ไหนคะ ตัว C อยู่ไหนคะ
ใหญ่
อันนี้เป็นแมวตัวใหญ่เหรอลูกฮะ อ๋อตาใหญ่เหรอลูกอืม
เคลื
เขียนเนอะโอ้อืมลูกครึ่งญี่ปุ่นเหรอลูกหืมอืม
ว้าว
ว้าว
ชอย
สวยเหรอโอ้โหใครบอกอะลูกฮะ ใครบอกอะ ฮะ อืม Kate ทำอะไรคะอย่างนั้นอะ ฮะ ระบายเหรอ
โอ้
โอ้โห
ชอย
สวยอ่ะโอ้โหใครชมเนี่ย โอ้ โอ้